วันนี้ผมทิดเป้แล้วก็ลุงเอกนะครับ พาผู้ชมนะครับ พาลุงแปงมาเยี่ยมชมเกษตรกรที่ได้เลี้ยงสัตว์นะครับ ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกับนะครับ กลุ่มเกษตรกรที่นี่กันโดยเฉพาะเจ้าของฟาร์มที่นี่นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากให้เจ้าของฟาร์มนะครับ ซึ่งเป็นฟาร์มหมูใช่ไหมครับ
จ้าฟาร์ม
ครับ
นะครับได้แนะนำตัวกับพี่น้องเรานิดนึงครับ
หมู
ครับ สวัสดีครับ ผม นายประพันธ์สุขลำ อยู่บ้านบุตรวงศ์ตำบลหนองคูอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ เลี้ยงตอนนี้เลี้ยงหมูอยู่58ตัวครับ
นะครับ ซึ่งหมูตรงนี้ที่เราเลี้ยงเป็นยังไงครับ
<laughs> หมูที่เราเลี้ยง
ครับ
มันจะเป็นหมูขุนแต่จะต่างจากที่เราเลี้ยงธรรมดา
อ๋อคือเลี้ยงมาหลายปีแล้วว่าอย่างนั้นเถอะเลี้ยงหมูมาทั้งหมดกี่ปีครับพี่พันธุ์
เลี้ยงหมูมา 4-5 ปีแล้วครับ
อืม
4 ถึง 5 ปี
ครับแต่รุ่นนี้ มาใช้ของ อาหารตัวนี้
โอ้
โกรฟีดครับโกรฟีด
โกรฟีดนะครับ เป็นรุ่นแรกเลยที่ได้ใช้
เป็นรุ่นแรกที่ได้ใช้
ทีนี้ในฐานะที่พี่เป็นเกษตรกรเนี่ยนะครับ เป็นชาวปศุสัตว์ที่เลี้ยงหมูเนี่ย ตอนนี้มีคนที่ชมเราเนี่ยจะเลี้ยงหมูเยอะมากนะครับ
ครับ
อยากให้บอกพี่น้องเรานิดหนึ่งได้ไหมก่อนหน้าที่จะได้ใช้โกฟีดเนี่ย มันมีปัญหาอะไรไหมที่อยู่ในฟาร์มของเรา มีอะไรบ้างครับ
หนึ่งปัญหาคือขี้เหม็นแล้วก็
โอ้ อันนี้ชัดเจนครับ
เยี่ยวขี้เยอะเยี่ยวเหม็นแล้วก็โ
ครับ
อืม
ตช้า
ครับ
คือเราจะขาดทุนสะสมไปเรื่อยๆแล้วน้ำหนักก็จะไม่ได้เนื้อไม่สวย
ครับ นั่นคือปัญหาที่เกษตรกรส่วนใหญ่รวมทั้งพี่พันธุ์
ครับ ครับ
ที่ได้เจอกันอยู่ปัจจุบันที่ได้เจอกันอยู่
ครับ
ตอนนี้ก็ยังเจอกันอยู่
ครับ
นะครับ แต่หลังจากมาใช้ผลิตภัณฑ์โกฟีแล้ว ผลปรากฏว่า มันเป็นอย่างไร
ตอนนี้ถ้าใช้โกฟีดอยู่หมู50กว่าตัวผมจะเก็บขี้อยู่ที่1คู่ถังสี
ครับ ฮะ
ต่อเวลา
ถังเดียวนะ
ถังเดียวต่อเวลา
เดี๋ยว หมู 58ตัว แล้วมันหายไปไหนหมด
เช้า1ถัง
ครับ
เย็น1ถัง
ครับ
แค่นั้นเอง
อืม และแต่ก่อนที่ยังไม่ใช้โกรฟีดให้เขากินเนี่ย
ครับ
มันมากน้อยขนาดไหนฮะ
เวลาละ4คู่ถังครับ
โอ้โห
โอ้
หิ้วออก2รอบ3 รอบ
สองรอบ
ครับเหลือแค่ถังเดียว
ครับ อันนี้ตอนนี้ถังเดียว
หมู58ตัว
แต่ผมยังไม่ได้ชั่งว่ากี่กิโลนะ
ครับ
แล้วก็กลิ่นเหม็นด้วยแต่ก่อน
เหรอครับพี่
กลิ่นเหม็นบ้าน
เหม็น
มันเป็นยังไงกลิ่นเหม็น
แต่ก่อนธรรมชาติแต่ก่อนน้องเขาเลี้ยงแล้วกลิ่นถึงบ้านนะครับ
ถึงบ้านใคร
บ้านผมมาบ้านผม
เป็นกิโล
กินแรง
เป็นกิโลเลย
บ้านพี่
เป็นกิโล
ฮะ 1
เป็น
กิน
กิโล
กิโล
ครับผมเหม็น
กินแรงมาก
1 กิโลเมตร
เดี๋ยวนี้เหม็นถึงไหมเดี๋ยวนี้เหม็นถึง
ฮะ ไม่เดี๋ยวนี้อยู่ใกล้ยังไม่รู้ว่าน้องก็เลี้ยง
แต่ตอนนี้เรานั่งอยู่ตรงนี้
ยังไม่เหม็น
ไม่มีกลิ่นเลย
ก็แขกผ่านมาผ่านไปเขาบอกเลยมีหมูด้วยเหรอเพราะเขา
ไม่มีกินนี่ก็ไม่มี
เอาเดี๋ยวนะครับวันนี้เรานั่งอยู่ฟาร์มหมูเหรอ
ไม่ดมกลิ่น
ใช
ทำไมมันไม่มีกลิ่นขี้หมูอ่ะ
่
ไม่ใช่
ไม่มีเลย
ผมคิดว่าเป็นร้านอาหารนั่นนี่นะ
โอ้โห ครับ
เลอะ
นึกว่าร้านอาหาร นะครับเหลืออีกท่านหนึ่งเจ้าของฟาร์มมี2ท่านใช่ไหม
ครับ
ครับผม
แนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
อ่า
ค่ะสวัสดีค่ะก็นางอนงสุขลำค่ะ
ครับผม เป็นยังไงพี่ประทับใจกับโกฟีดเป็นยังไงบ้างบอกพี่น้องเรานิดนึงครับ
ก็ เลี้ยงหมูทุกรุ่นจะไม่ได้นั่งยิ้ม
อ๋อ
แต่มาใช้ตัวนี้นั่งยิ้มเลย
เออ
รู้เลยว่ากำไรใช่ใช้
ใช้โกรฟีดใช้โกรฟีด
ครับผม
โกฟีด
นะครับ
ครับผมแล้วที่
รู้เลย
ครับผมแล้วที่เลี้ยงเนี่ยมันเป็นยังไงสีหมู
แตกต่างกันมากเริ่มเอาให้กินแล้วก็
การเจริญเติบโต
การเจริญเติบโตนี่จะรู้เลยคนเลี้ยง
ครับผม
อืม
เนื้อจะออกสีชมพูให้เห็นเลย
คือผิวของเขาออกสีชมพู
ครับ
ใช่
นะครับแล้วตอนนี้เลี้ยงมากี่เดือนแล้ว
รุ่นนี้หมูตัวมันอยู่สองสามรุ่นใช่ไหม
ครับผม
รุ่นแรก 95
รุ่นแรกอยู่มันวันที่10 3 เดือนพอดี
3 เดือนพอดีตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
จ้า ได้100 โลแล้วมั้ง
โอ้โห
โอ้โห
100 กิโลแล้วค่ะ
การันตีเลยนะ
ยังไม่ถึง100 วันนะ
การันตีอย่างวันที่17จะ 100 วัน
3 เดือน 90 วัน
90ตอนนี้95วันครับ
95 วัน
ครับ
100 โลแล้วเหรอ
ตอนนี้บวก 100แล้ว
จ้าก็เจ้าของฟาร์มไม่เคยได้นั่งยิ้มก็นั่งยิ้มรุ่นนี้
โอ้โห โอ้นี่แหละครับคือความประทับใจนะ
ครับ
จ้า
ครับ
ทีนี้ปัญหาที่เราเจอแต่ก่อนที่ยังไม่มาเจอโกฟีดเนี่ย นั่งยิ้มไม่ได้เหรอ
ยิ้มไม่ได้เพราะมันเปลืองไง
เพราะอะไรฮะ
จะขาดทุน
อาหาร
อ๋อ
ไหมเนาะจะได้กำไรไหมเนาะ <laughs> อยู่อย่างนี้แหละ
ครับ เมื่อก่อนเลี้ยงกี่เดือนน่ะ
อาหาร เลี้ยง5 ถึง 6 เดือน
5 ถึง 6 เดือน
ใช่ 5 เดือนหนูถึงจะได้ปล่อยหมู
โอ้โห
5 เดือนนี้จะจองคิวขายแล้ว
แต่ตอนนี้ 3เดือนกว่าหนูจองคิวเขียงเขาไว้แล้ว
โอ้โห
โอ้โห
นั่นหมายถึงค่าอาหารลดลง
ใช่
ครับ
นะครับเวลาน้อยลง
น้อยลง
อืม
แล้วก็เงินที่ได้ตอนนี้มันน่าจะได้มากขึ้นเพราะตัวหมูเนี่ยมันแตะ100 โลแล้ว
100 โลแล้ว
จ้า
โอ้โหครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนี่คือสุดยอดผลิตภัณฑ์นะครับที่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยตอนนี้ไว้วางใจที่จะให้ผลิตภัณฑ์โกฟีดเป็นผลิตภัณฑ์ทรงคุณค่าที่อยู่ในบ้านของท่าน
ครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ใครที่เคยใช้แร่แม็กซัมซุก
ครับ
แต่ก่อนมาแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วไม่ได้ผล
ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับถือว่าวันนี้ถ้าท่านมาเจอโกรฟีด
อืม
จากช่องรายการทีวีผ่านดาวเทียมเนี่ยถือว่าเรามีบุญร่วมกัน
ครับ ครับ
เพราะโกรฟีดจะนำพาให้เกษตรกรเนี่ยพบกับความร่ำรวยสักครั้งในอาชีพเกษตรกร
ครับ
และที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับโกรฟีดนะฮะจะต้องมีโลโก้นี้นะครับ บริษัทบวรธนสินคอนเซอร์เวชั่นจำกัด
ครับ
หากว่าใครยังไม่มีโอกาสได้ใช้
ครับ
ต้องใช้ครับแบบพี่ประพันธ์
อืม ครับ
นะฮะตอนนี้ยอมรับเลยนะครับว่าโกรฟีดเนี่ย
จ้า
มันดียังไงบ้างครับ
ครับ
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ดีมากๆนะคะ
โอ้โห
ประทับใจมาก
ประทับใจ
นะครับโอเคอยากให้พี่
แต่ก่อนหนูเลี้ยงหมูหนูก็อยากหาใช่ไหมเห็นเลี้ยง
ได้ฝากกับท่านผู้ชมครับ ครับ
อืม
หมูเรายังไงถึงจะประสบความสำเร็จใช่ไหม
อ่า
ครับ
ก็สรรหาเขาใช้อาหารตัวไหนกัน
อืม
อืม
เรายังไงถึงจะรู้จักอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ก็เลยพอดีเจอน้องที่เป็นของหมอหนึ่งน่ะ
ที่รู้จักกับหมอหนึ่ง
โอ
ของหมอห้นึ่ง
อ๋อ
จ้าน้องหนึ่งหมอหนึ่งก็เลยโทรมาก็เลยลองนี่แหละถุงที่สอง
ครับ
ถุงที่สองกระสอบที่สองแล้ว
จ้าถุงที่สองกระสอบที่สองจ้า
นี่กระสอบที่สอง
ครับผม
ของรุ่นนี้นะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าน้าหมอเขาบอกว่า20 ตัวต่อ1ถุง
ครับ
อืม
หมูหนูมีอยู่ตอนแรกเอามาลง58 หนูก็จะใช้อยู่3ถุงนี้ก็ถุงที่2กำลังจะหมดเนี่ย
อื
แต่
จ้ะ
ม
ตอนนี้หมูจะจองคิวแล้ว
แต่หมูก็จองคิวเขียงมาแล้ว
โอ้โหครับผม
3 เดือนหมูจองคิวแล้ว
ครับผม
จ้ะ
เมื่อก่อน5 เดือนถึงจะได้จอง
จะได้ขาย
ถึงจะจองคิว
เพอๆไม่ได้ขายนะ5 เดือน
ขนาดนั้นเลย
ใช่
เอาละครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูเล้าหมู
ครับ
ครับ
จ้ะ
นะว่ามันสวยมันโตและที่สำคัญมันมีหมูจริงหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้กินขี้หมูเลย
อ่า ครับผม
นะและวันนี้ท่านผู้ช่วย
ครับผมท่านผู้ช่วย
นะครับ มาเป็นสักขีพยาน
ครับผม
ว่ารายการโกรฟีดพารวยเนี่ย
ครับ
ลงพื้นที่มาดูแลเกษตรกรจริงๆท่านผู้ช่วยนะเป็นสักขีพยานนะครับว่าโกรฟีดกระสอบเนี้ยใช้ได้ผลจริง
ครับ ครับ